คือทอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา
โอ้ยสิมากอดกันกับผู้ใดอีกก็มีตั้งแต่เจ้าผู้เดียวเนาะ
เอิ้นสื่อผ่านเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
เอามาทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องยังบ่ทันได้แล้วเพคำผานอ้าวหลายๆคนบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นคอมเมนต์หลายเนาะพี่น้องเนาะตัดออกซะเพลงนี่อ่าตัดออกจากสคริปต์ซะจังซี่แหมเสื้อ
อืม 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 พี่มีบ่อึดบ่อยากตัวตี
เพลงมีบ่อื่นบ่อยากตัดออกจากสคริปต์ซะพี่น้องอ้าวล่าสุดบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่เพลงคำผาน
อืม อืม อืม
อีหลาบอกพอว่าหนูมักเพลงนี้แห้ง
อืม
หนูชอบเพลงนี้บ่ให้ตัดออกจากสคริปต์เด้อลาสิร้องคือเก่าแรงนี่จ้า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 ว่าซั่นอ้าวลูกสาวบอกมาจังซี่ผู้เป็นพ่อมีบ่สิบ่ฟังพยาผาน
อืม โอ้โห อืม
เป็นจังได
ลูกไก่ตีแล้ว
ลูกไก่ตี
ลูกไก่ตีก็ต้องเป็นไก่ตีสู้แล้วเนาะ
สู้อย่างเดียวแม่นบ่ สู้อย่างเดียว
เออ
วันนี้ต้องดีกว่าทุกวันที่ผ่านมา
กระแส
พัฒนาการ
สิถาโถมมาจังใดก็ตาม
ค่ะ
อุ๋งอิงก็ยังเป็นอุ๋งอิง ไม่เคยหนีปัญหาเออ
ค่ะ
แต่ว่ากับว่ามันคนที่ว่าก้าวร้าว
ค่ะ
เออ ลอง แต่ว่าเชื่อว่าอุ๋งอิงก็คืออุ๋งอิงนั่นล่ะ เออ แม่นผู้ใดสิว่าจังใดน้องก็สิร้องในรูปแบบของน้อง
น่ารักในเอกลักษณ์ของน้องเองว่าสันเถาะมีลายเส้นมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเอาหลังจากที่
แม่น เออ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเห็นโพสต์นี่ของผู้บริหารบอสโจแล้วว่าจังไดแน่สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ
อืม
บางคนก็บอกว่าตัดออกซะเพลงมีเป็นล้านๆเพลงว่าสัน
อืม
บอสโจได้มีการเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์พี่น้อง
อืม
อุ๋งอิงบ่ให้ตัดจ้าเพิ่นว่าสันอ้าวลูกสาวบอกแล้วเด้บ่ให้ตัดจ้า
เออ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็ว่าตามใจลูกสาวว่าสัน
เออ
บอสก็บ่กล้าขัดใจลูกว่าสันอ้าว
อืม
บอสก็บ่กล้าขัดใจลูก
อืม
ก็ร้องไปโลดละเป็นเพลงของโอพจนาเพลงผู้ชายร้องได้ดีสุดยอดแล้วละปังปังว่าสั่น
อืม แม่น
อ้าวเป็นจังได
เอ้า คันจังซั่นอีหลาว่าจังซั่นอีหลาร้องโลดโลก
อ้าวเอฟซีแฟนคลับ
พอก็สิฟังคือเก่านั่นล่ะ
ร้องก็ฟังคือเก่าลูกสาวร้องเพลงใดก็ม่วนคือเก่าสำหรับเอฟ
แม่น ม่วนคือเก่า
ซี แฟนคลับแม่นบ่แต่ว่ามองในอีกมุมนึงเนาะ
เออ อืม
น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงยืนยันว่าจังใดก็สิร้อง
อืม
เฮาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับความคิดของลูกสาวหล่ะน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นคนที่จังใดพยายามผ่าน
เด็ดเดี่ยว
ใจสู่ใจสู่คือว่าบางคนจังซี่แหมเห็นกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาจังซี่เนาะ
อืม อืม
คือว่าโอ้สิไปต่อบ่จังซี่แหมสิร้องต่อบ่อ่าตัดออกซะบางคนก็สิคิดว่าจังซี่เนาะตัดออกเพื่อหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่สำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงต้องทำให้ดีเชื่อว่าน้องสิคิดแบบนี้ต้องทำให้ดีที่สุดแม่นบ่
อา อืม อืม อืม
จนว่าหลายๆคนสิยอมรับจังซี่แหม
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แล้วเป็นคนที่ว่ากันว่าเห็นน้องจั่งซี้ แต่ว่าเป็นคนที่ใจใหญ่ใจเต็มใจหนักแน่นเดะ
ค่ะ ใจนักแน่น
แม่น เบิ่งจากตามที่น้องสิ อั่น สิเฮ็ดบ้านแหม
อ้าวคือคิดตรงกันกับข่อยแท้ไม่ผ่าน
อ้าวจักล่ะเนาะ
ข่อยกำลังคิดพออันนี้พอดีคือว่าสิเอาหลังนี่ล่ะจังซี่แม่นบ่
เออ เออ ทั้งที่ตอนนั้นเงินยังไม่มีเดะ
อืม
เออ มีแบบเนี่ย แบบบ้าน อ่า ทางพอสร้างเพิ่นเอามาให้เลือกนะตอนนั้นเนาะศรีสะเกษสร้างบ้าน
ค่ะ
มันมีล้านเจ็ด
อืม
กับสองล้านแปด
อืม
เออ น้องว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาหลังนี่ล่ะ
เอาหลังนี่ล่ะ
จนแม่หน่อยถึงว่ามันไหวบ่ลูก
ไหวบ่ลูกด้วยความเป็นห่วงลูก
เอาล้านเจ็ดกับพ่ออยู่อยู่เปียง แม่บ้านมันบ่ได้เฮ็ดดูเด้เออ เอาโลดเสียลาโลด
อืม
จนตอนนี้ก็เป็นบ้านหลังนั้นล่ะ
นี่ล่ะเฮาเฮาเริ่มมองเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจาก
อืม อืม
เอ่อปัญหาที่น้องเจอมื้อนี้ล่ะแม่นบ่พี่คำผานถือว่าลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ว่าถ้าแม่นบ้านเฮาคือว่าบ่แม่นคนใจฝ่อง่ายๆจังซี่แหมแม่นบ่เมื่อเจอปัญหาเมื่อเจอกระแสหยังเข้ามาก็ตามน้องสิเอ่อจั่งใดล่ะ
อืม ครับ อืม
ตั้งรับตั้งรับแบบมีสติบ่บ่เอนเอียงบ่ไว้บ่เอนเอียงไปกับกระแสนู่นนี่นั่นจั่งซี้แหม
อืม อืมบ่ถอดใจ
อ่าบ่ถอดใจเนาะพี่น้องเนาะ
เออ นั่นล่ะ
คือว่าได้ใจอยู่
แล้วก็พ่อๆแม่ๆ
สำหรับอุ๋งอิ๋ง
เอฟ ซี ได้ยินลูกสาวว่าจั่งซี้ก็เฮตามโลดเด้หั่นนี่เออ
ค่ะ อืม
แม่นบ่ล่ะ
ให้กำลังใจคือเก่าแม้สิว่าจั่งใดก็ตามให้กำลังใจคือเก่า
แม่น เข้าใจเข้าใจทุกอย่างเรื่องนี้สำหรับผมแล้วผมก็เข้าใจเบิดนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบางบางครั้งบางคำบางประโยคมันเว้ายาก
ค่ะ
พี่น้อง เออเนาะ
อืม
เอฟ ซี ข่อยก็บ่ได้ตำหนิเด้ข่อยก็ข่อยยังศรัทธาและก็ฮัก
ค่ะ
เพราะว่าหยังทุกๆครั้งที่ที่สิว่าจั่งใดน้องน้องมีคนมาอ่าว่านั่นว่านี่จั่งซี้
ค่ะ
คนที่ออกหน้ารับเป็นคนแรกก็คือพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะ เออด้วยความฮักนะแหมถ้าเห็นอันใดที่มันมันแม่นบ่จั่งซี้นะเออ
อืม อืม
มันแม่นบ่เออคำคำบางคำมันมันใส่บ่ได้เด้จั่งซี้นะ
อืม
เออที่ที่มันเป็นประเด็นกันตอนนี้ก็คือคำประโยคที่ว่ามันหนักๆก็คือนี่ล่ะพี่น้องแนวใส่เกี่ยวเข้านี่ล่ะ
อื ม
อืมนั่นล่ะ
แต่ว่าตอนหลายๆคนก็บอกว่าตอนนี้เขาบ่ใส่เคี้ยวเกี่ยวข้าวแล้วพะยะผาน
อืมยังว่าสิว่าบ่ว่าเคี้ยวอยู่
เอาเอาบ่เขาว่าบ่บ่บ่ใส่เคี้ยวเกี่ยวข้าวแล้วเขาว่าเขาใส่รถไถ
ติ
เออสมัยนี้เพิ่นใส่รถไถแล้วว่าซั่นเถาะ
อืมเอา
อ้าวนี่อ่าหลายๆท่านเนาะ เอฟ ซี พอ เอฟ ซี แม่หลายๆท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีก็มีการเข้ามาคอมเมนต์คือกัน
อืม อืม อืม
ลูกมักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ่คัดเพิ่นว่าจัดเต็มเลยลูกบ่ต้องแข่งกับไผเอาชนะใจเจ้าของกับพ่อ
อืม แม่นอ่า
อ่าคืนนี้ขอจัดเต็มไปโหลดอีหล่าเพิ่นว่า
อืม
ร้องเลยล่ะเป็นสไตล์นู้นน่ะล่ะม่วนแล้วลูก
อืมแม่น
ชอบค่ะน้องร้องดีอยู่แล้วว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
เอาสิเว้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะศิลปินแต่ละท่านก็สิมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของคือจังเฮาเคยเว้าทุกคลิปนั่นล่ะมีเอกลักษณ์มีบ่ว่าสิเป็นน้ำเสียงการ entertain การร้องการเล่นการเต้นอีหยังก็แล้วแต่แม่นบ่ล่ะศิลปิน
แม่น อืม มันต้องมีแตกต่างกันออกไป
ต้องมีแตกต่างแม่นบ่เป็นหยังศิลปินค่ายนั้นค่ายนี้ถึงต้องมีหลายคนจังซี่แหมเพราะศิลปินแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
อืม อืม อืม
น้องอุ๋งอิ๋งก็สิมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของพอดีพอดีกับที่เอกลักษณ์และก็ความเป็นตัวตนของน้องไปถืกจริตไปถืกใจ
อืม
เอฟ ซี พอ เอฟ ซี แม่
แม่น
หลายๆคนบอกว่ารักแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบอุ๋งอิ๋งความใสซื่อความเป็นธรรมชาติความไม่ต้องเวอร์วังอลังการเอาแค่พ่อเหมาะพ่อเจาะสมกับวัยแบบนี้ก็ฮักแล้วจังสิแม่
แม่น แม่น เออ
อ้าว
นั่นล่ะก็สิว่าจั่งใดล่ะ คนเรามันก็สิให้เฮ็ดคือกันมันก็เป็นไปบ่ได้เพลงเพลงหนึ่งพี่น้องเชื่อบ่
ค่ะ
บางเพลงมีคนนำไปร้อง
อืม
หลายแห่ง
ค่ะ
มีต้นฉบับมี cover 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 เป็นว่าเพลงไหนที่ว่าเป็นกระแสแม่นบ่บางครั้งอันที่ถ้าเขาบอกตรงๆ ต้นฉบับเพิ่นร้องไว้แบบนี้
ค่ะ
ศิลปินคนอื่นเอาไป cover จะให้เหมือนต้นฉบับไปเลยมันมันเป็นไปบ่ได้
อืม
เพราะว่าแต่ละคนมันมีลายเซ็นมันมีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ
ค่ะ
เออ แล้วคำว่าเอกลักษณ์นี่แหละที่สร้างศิลปินมานักต่อนัก อืม เพราะว่าหยังสังเกตว่าเงาเสียงเอาง่ายๆนี่เงาเสียง
ค่ะ
มักจะไม่ค่อยดังเหมือนตัวจริงหรือว่าต้นฉบับ
ค่ะ
สิเห็นได้ว่าเงาเสียงของผู้นั้นผู้นี้เหมือนทั้งหน้าตาเหมือนทั้งน้ำเสียง แต่กลับไม่ค่อยดังจังสินะอืมนี่แหละยกตัวอย่างให้ฟังพี่น้อง
อืม อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่
แต่ว่ากับบ่แม่นว่า เพิ่นเว้าบ่ถูกเด้เพิ่นเว้าถูกอยู่
อืม ค่ะ
แต่อาจจะบางครั้งคนละมุมมอง
อืมคนละมุมมอง
หรือว่าเออ
คนละบริบทกันว่าซั้นเถาะ
ประโยคเดียว
ค่ะ
คนพูดอาจจะคิดความหมายตีความหมายไปแบบนี้
อืม
คนฟังก็สิตีความหมายไปแบบนี้ก็มีจังซี่นะ
ค่ะ
แล้วคำคำเดียวกัน ความหมายเดียวกัน น้ำเสียงคนละ คนละน้ำหนัก คนละน้ำเสียงประโยคมันก็แตกต่างออกไปเสียป่ะ
อืม คือว่าภาษาพิมพ์กับภาษาพูดนี่มันสิแตกต่างกันพ่อใหญ่คำผาน
แมน
เพราะว่าภาษาพูดอิหยัง
อืม
เราได้ฟังสำเนียง เราได้เบิ่งอากัปกิริยาใบหน้าเพิ่นบ่งบอกเพิ่นแสดงออกมาแบบใดจั่งซี้แม่นบ่
อืม อืมแมน
เราก็สิแปลความหมายของเพิ่นเข้าใจเจตนาได้ตรงตามที่เพิ่นต้องการที่สิสื่อ แต่ภาษาเขียนบางเทื่อเนาะ เราบ่เห็นอากัปกิริยา
อืม
เราบ่เห็นสีหน้าจั่งซี้แหม
ครับ
มันก็เลยการเขียนอิหยังบางเทื่อมันก็เลยต้องต้องต้องระมัดระวังจักหน่อย
แมน
แม่นบ่การพิมพ์การอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืม บางทีเขาคิดว่าเฮาพิมพ์แล้วมันบ่มีหยังแต่คนคนอ่านอาจจะมองไปอีกแบบนึง
อา ค่ะ ค่ะ
เออ เรียกได้ว่าประโยคเดียวนี่ คือมีการฮอดเปิดพจนานุกรม เอฟ ซี พอ เอฟ ซี แบบเปิดพจนานุกรม
ค่ะ
ให้กลางให้เบิ่งเลยว่า มันหมายความว่ายังไง เออโอ้ต่อไปนี่ข่อยสิได้เรียนภาษาไทยเพิ่มอีกแล้วล่ะข่อยว่า
เป็นจั่งใด
มื้อนี้นำเสนอภาษาไทยวันละคำซะไป ภาษาอีสานวันละคำ
อืม
เป็นไวรัสนั่นก็คือเขียว อืม
เขียว
โอ้ยปวดหัวอ้าวจังสั่นละน้อย
อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อลือแล้วมื้ออื่นอย่าลืมพญาคำผาน
อ่ะ เออ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้นำ สิบโมงเช้าเก้านาฬิกาสิบตุลาคมพี่น้องสายเลือดนักสู้
อืม ครับ
เพลงของบอสโจ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงปล่อยมื้ออื่นพี่น้องอ่ะ
อืม แม่น เอาตามนั้น ลูกว่าร้องเฮามีหน้าที่หยัง ฟัง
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 <laughs> ฟัง
เออเอาจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้อง
อ่ะ
ไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ